สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูขวัญมาสอนเด็กๆ ในวิชาอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ ใช่วิชาคณิตศาสตร์หรือเปล่า หรือวิชาภาษาไทย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ วันนี้คุณครูขวัญมาสอนเด็กๆ ในวิชาเสริมประสบการณ์ค่ะ ในหน่วยโรงเรียน วันนี้คุณครูขวัญยกเอาห้องประกอบการในอนุบาลของเราเนี่ยว่ามีห้องอะไรบ้าง เด็กๆทราบไหมคะ เอ๊ะมีห้องอะไรบ้างนะเด็กๆทราบไหม ถ้าไม่ทราบเด็กๆไปชมกันเลย เด็กๆ เรามารู้จักห้องประกอบการภายในตึกอนุบาลกันดีกว่านะคะ ว่ามีห้องอะไรกันบ้าง ห้องที่หนึ่งเลย ห้องวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นไง สวยไหมคะ มีอุปกรณ์การทดลองเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเปิดเทอมเราจะได้ไปใช้ห้องนี้กันนะคะ ต่อไปห้องที่สองค่ะ ห้องโฟนิก เป็นยังไงคะห้องโฟนิก สีสันสดใสน่ารักมากเลย เด็กๆอยากใช้แล้วใช่ไหมคะ อดใจรออีกหน่อยนะคะ ห้องต่อไปค่ะ คือห้องมอนเตสซอรี่ค่ะ เด็กๆได้เห็นแต่คลิปวิดีโอการสอนมอนเตสซอรี่ไปใช่ไหมคะ แต่เด็กๆยังไม่ได้ทราบถึงห้องของมอนเตสซอรี่เลยว่ามีหน้าตาน่ารักและสวยงามขนาดไหนนะคะ ต่อไปเป็นห้องสุดท้ายคือ ห้องของคุณครูขวัญเองค่ะ และก็ของเด็กๆทุกคนเลย คือห้องอนุบาล1/2นี่ค่ะ อันนี้คือห้องเรานะคะ ถ้าเด็กๆอยากดูเต็มๆ เรามาเจอกันตอนเปิดเทอมค่ะ เป็นไงบ้างคะ ห้องประกอบการต่างๆ น่ารักไหม สวยไหม เด็กๆคงจะอยากมาใช้ห้องประกอบการของเราแล้วเนาะ เด็กๆมาช่วยคุณครูขวัญสรุปกันค่ะ ว่าห้องประกอบการของเราเนี่ยมีกี่ห้องและห้องอะไรบ้าง ห้องประกอบการของเรามีทั้งหมด 4 ห้องค่ะ ห้องที่ 1 คือ ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องที่ 2 ห้องโฟนิกค่ะ 3 ห้องมอนเตสซอรี่ค่ะ และห้องที่ 4 คือห้องของเรานะคะ อนุบาล 1/2สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขวัญขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย